ดนี้ นะ นี่ละพ่อแม่เอ้ย ลาวดีน้อย นะกรอยสุนทร ปอน เข้าใส่ รักสุดอกสุดใจ ไผ สิว่ากะสร้างไผไผสิติกะสร้างสิ้นมายินร้ายกันเละดี ชาติศักดิ์ศรีบ่เมียนเมียว สิกินได้ลาวกำไทยบ่แปลกต่าง ไว้กะดีทอควายสร้างกะดี ทอสร้างจางเปรี้ยวให้ตื้มเกลือ พี่นางเอ้ย ขึ้นซื้อมาเสือสาดสร้างนะตัวข้าวเปลือกดอกงานินเกิดอยู่ดินแดนผาปาวนานิ้วไม่ นะคนของเฮาเลือกกระเด้งบ่มีได้ กำไปมัน ได้หำมัน อันความมาความเพียงแม่นสิถือขีดขันแม่นปันได้กะซ้ำฟัน อ้าวภาษาโลกนี่นั่นนะก็คือสิ่งที่สมมุติจนเหลือรวยคือมนุษย์กะเซินบินบ่มีได้ นะใจไปมันประสงค์แล้วขันเมืองเจียวกระดันหอดผักจอกน้อยอยู่น้ำยังมีมือสิปงเขียว น้ำความในล่างเกี่ยวปันไฟลัดกะยังพังอุปมาคือดังกะดังลาวดีน้อย ใจของนาง กะนิ่งอ่อยใจนางลอย นำคุณปี แม่นสิมีนอสิ่งกันตันนาสิคอยปีน ตราบใดฟ้ายังบ่สิ้นดินบ่ไปเป็นผงดงบ่ไก่เป็นบาให้นาบ่เป็นแจง กกสะเบียงบ่เป็นพาวลาวกับไทย ยังเที่ยวทอง มีน้ำของอยู่กันตันนาสิคอยลอย นะอ้อยยังหวานอยู่จังอ้อยน้องบ่ปล่อยพี่ชายนี้ นะลำว่าดี บ่ยอมหยุด คันมุดมวยจนตัวมวยนะ ควายบ่มีเขาขึ้น พ้องสามเขาสี่เขาสิบ่เว้ากับคนอื่น ยากปานใดกาสิบืนปืนกระสุนลูกโม่บ่หมดยังสิเสียงตาย ต้อยพ่อเมีย ปล่อยดาสิทนอดลาวดีสิบ่ยอมใจคดสิซื้อตรงประสงค์ง่ายนะ ตายก็ตายอยู่กับเจ้า เอาก็เอาเอ้ย กับคุณปี แม่นสิมีนอสิ่งกันตันนาสิคอยพิน ตราบใดฟ้ายังบ่สิ้นดินบ่ไปเป็นผงดงบ่ไกลเป็นหมาให้นาบ่เป็นแจ้ง กุกสะเบงบ่เป็นเผาลาวกับไทยยังเที่ยวต้องไม่นำของอยู่กันตันนาสิคอยลอยนะอ้อยยังหวานอยู่จังอ้อยน้องบ่ปล่อยพี่ชายหนีลาวดีบ่ยอมหยุดมุดมวยตัวมวยนะ ควายบ่มีเขาขึ้นพ่อสามเขาสี่เขาสิบ่เว้ากับคนอื่น ยากปานไหนกาสิบืนปืนกระสุนลูกโม่บ่หมดจังสิเสียงตายนะอ้าวต้อยพ่อเมีย ปล่อยได้สิทนอดลาวดีสิบ่ยอมใจคดสิซื้อตรงประสงค์อายนะตายก็ตายอยู่กับเจ้าเอาเก่ากับคุณพี่ ยอมเสียเกียรติลูกเศรษฐีเอาให้โลกได้ซาเรื่องคันลือยอง ว่ารักจริง สิว่ายิงคือน้องพยองโตโมเกินตัว อ้าวคันบ่เสียก็ลองดู คันชาตินี่บ่ได้อายคันชาตินี่บ่ได้อายแม่นตาย แล้ว กามบ่เนียงเลวละนางนะคุณพี่